หลังมีชาวบ้านที่สมุทรสาครเข้าร้องเรียนกับสื่อมวลชนถึงความเดือดร้อนจากปัญหาโรงงานในพื้นที่ปล่อยน้ำเสียทำให้สวนผลไม้เสียหายติดต่อกัน สาม ปี แม้ร้องทุกข์ไปยังหลายหน่วยงาน แต่จนถึงขณะนี้ชาวบ้านยังคงได้รับผลกระทบครับ ทีมข่าวสำนักข่าวไทยอสมท ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง ติดตามจากรายงานของคุณ KhanitthaMCOT เมธวรินทร์ครับ
สวนพุทราและมะขามเทศเนื้อที่ เจ็ด ไร่ ติดโรงงานฟอกย้อม กันโดยกำแพงคอนกรีตยาวตลอดแนว มีกลิ่นเหม็นลอยแตะจมูกทันทีที่เข้าพื้นที่ ชาวบ้านพาไปดูจุดที่มีน้ำรั่วซึมเข้ามาในร่องสวน ซึ่งเชื่อว่าเป็นน้ำเสียจากโรงงาน ทำให้ผลผลิตร่วงหล่นเสียหายกว่าครึ่ง เมื่อมาถึงริมแนวกำแพง ขุดดินลึกลงไปประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร พบน้ำซึมออกมา สีน้ำตาลขุ่น มีกลิ่นเหม็น รอบๆ มีต้นพุทราหลายต้นใกล้ยืนต้นตาย
ก็มันก็ร่วงตามธรรมดาทั้งดอกทั้งผลที่เริ่มจะออกเม็ดอะค่ะพอพองั้นก็สลัดร่วงหมดละค่ะของเราเราเห็นเรายืนต้นตายเราก็อยู่ไม่ไหวแล้วเราต้องดิ้นรนเราต้องสู้ของเราแล้ว เพราะว่าของเราทำกินอะจะทำกินไม่ได้แล้วอะ
สวนผลไม้แห่งนี้ตกทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ย้อนไปปี สี่สี่ เธอต้องเสียสวนผลไม้แปลงแรกเนื้อที่ สี่ ไร่ จากน้ำเสียโรงงานเดียวกัน ตอนนี้เพาะปลูกอะไรไม่ได้ ส่วนแปลงนี้ที่กำลังเกิดปัญหา ก่อนหน้านี้ปี ห้าห้า น้ำเสียทะลักเข้ามาทั้งพุทราและมะขามเทศผลผลิตเสียหาย เธอเข้าแจ้งความ มีหน่วยงานรัฐเข้ามาดูแล โรงงานจ่ายค่าชดเชยและสูบน้ำออก ถัดมาอีกปีเกิดเหตุซ้ำ แต่ครั้งนี้โรงงานปัดความรับผิดชอบ อ้างไม่ใช่น้ำจากโรงงาน และเกิดเหตุอีกครั้งกรกฎาคมที่ผ่านมา และนี่ก็คือหลุมนะคะที่ชาวบ้านขุดขึ้นมานะคะ เราจะเห็นว่ามีน้ำรั่วซึมมาจากโรงงานที่อยู่ด้านหลังกำแพงนี้ค่ะ รวมทั้งมีการเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อส่งให้หน่วยงานตรวจพิสูจน์ แต่กลับไม่มีการแจ้งผลกลับมาให้ชาวบ้านทราบค่ะ ผ่านไปหนึ่งเดือนยังไม่ได้รับผลตรวจ จึงส่งตัวอย่างทั้งน้ำและดินให้บริษัทเอกชนตรวจสอบ
ก็หน่วยงานเขาก็เอาน้ำไปตรวจอะค่ะ แต่ผลตรวจก็คือว่าตักไปสองสามเที่ยวก็ยังยังไม่ทางผู้เสียหายคือทางเราก็ไม่ได้ ได้รับแจ้งว่าผลออกมายังไงเขาไม่ได้แจ้งให้เรารู้ ค่ะและเราก็คิดเอะใจเราก็เอาน้ำไป ตรวจที่เอกชนดูบ้างค่ะ ค่ะผลออกมามันค่ามันเกิน
เธอนำเอกสารผลตรวจคุณภาพน้ำและดินให้เราดู ผลตรวจระบุน้ำมีค่าความเป็นด่างสูงกว่าปกติ สิ่งเจือปนในน้ำหรือ ที ดี เอส สูง สองหมื่นห้าพัน มิลลิกรัมต่อลิตร ซึ่งตามเกณฑ์กระทรวงอุตสาหกรรมกำหนดไว้ไม่ให้สูงกว่า สามพัน มิลลิกรัมต่อลิตร ขณะที่ออกซิเจนในน้ำต่ำกว่ามาตรฐานมาก ส่วนผลตรวจคุณภาพดินพบว่าดินเค็มจัดเป็นด่างสูง จนถึงขณะนี้เธอยืนยันว่ายังไม่เห็นผลตรวจจากหน่วยงานรัฐ ได้รับแจ้งเพียงว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานขณะที่โรงงานยังเดินเครื่องผลิต แม้ชาวบ้านยังคงเดือดร้อนจากปัญหาน้ำเสีย KhanitthaMCOT เมธวรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
สำนักข่าวไทยได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีปัญหาน้ำเสียจากฝั่งเจ้าของโรงงานครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ